คุณผู้ชมครับกระบะไมตี้คันนี้ราคาไม่ถึง ห้าหมื่น ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปนี้พร้อมๆกันครับก่อนไปรับชมครับอย่าลืมกด subscribe ด้านล่างนี้ด้วยนะฮะ มีรถเก๋งแอร์เย็นอย่างใครเขามีไมตี้เอ็กซ์ท่อดังและคันเก่า น้ำยาโตโยต้าซะด้วย ไม่ไอเลยเดี๋ยวจะเบิ้ลด้วย เห็นไหมฮะสวัสดีครับผมวันนี้นะครับ BigChorn รถบ้านก็กลับมาพบกับ เอฟ ซี อีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับผมจะมีกระบะมาขายนะครับราคาไม่ถึง ห้าหมื่น นะคันนี้นะโอ้โหเก็บเวฟไว้ซื้อแกงได้เลยเอากระบะไว้ขนของนะ ยังคุ้มเลยนะครับขนของรับจ้างทั่วไปได้หมดนะฮะคันนี้เนี่ยผมจะบอกราคาเลยกันนะ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะอ่ะ ห้าหมื่น ทอนบาทเดียวนั่นแหละนะครับคันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง สอง แอล นะครับเป็นดีเซลนะแล้วก็เป็นพวงมาลัย power ด้วยนะครับเป็นตัวปีสองห้าสามเก้านะครับตัวนี้ก็เป็นปีหนึ่งเก้าเก้าหกกันแหละนะอันนี้มี cab นะมีแม็ก liner ครบเลยนะครับบรรทุกบรรทึกเนี่ยไม่ต้องกลัวรอนกระบะล้มเลยนะครับแล้วก็มีกันชนหลังด้วยนะฮะนี่กันชนหลังวีโก้นะครับล้อแม็กทองนะครับ <laughs> ยางเยิงดีนะแล้วก็ต้องบอกว่าเครื่องเกียร์เนี่ยดีด้วยนะครับแต่ผมจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ จะมียางตีนวาล์วนะครับยางตีนวาล์วเนี่ยเวลาเรากดคันเร่งหนักๆเนี่ยควันเนี่ยมันจะขาวออกท่อนะครับซึ่งยางตีนวาล์วหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือซีลหมวกวาล์วนั่นเองนะนี่นะครับสีสันโดยรวมเนี่ย ผมให้มันสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับมันจะมีสีอยู่บางจุดนะครับที่มันจะล่อนแล้วก็แตกสีโป๊นะครับจากเจ้าของเดิมนะอ่าเจ้าของเดิมก็ไม่ใช่ใครครับพ่อบุญสืบนะครับอยู่นครชัยศรีห้วยภูนี่เองนะครับ <laughs> เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ก็เดี๋ยว ผมจะพาไปดูครับจุดที่มันไม่สวยตรงไหนยังไงแล้วก็เดี๋ยวไป ชักก้าวัดน้ำมันเครื่องตอนติดเครื่องดูนะครับว่าเครื่องเนี่ยเป็นยังไงนะฮะโอเคครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็มาดูกันเลยฮะคันนี้โอ้โห ไมตี้เอ็กซ์ ท่อดังและคันเก่านะฮะเหมือนเพลงนะเพลงปู่จานนะ ไม่มีรถเก๋งแอร์เย็นอย่างใครเขานี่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  จะมีสีรอยคู่แบบนี้นะ นี่ลักษณะเหมือน เหมือนโดนแฮนด์จักรยานหรือเปล่า นะประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับตรง ประตูหลัง ไม่ใช่ประตูหลังดิห้องห้องไอ้ห้องแคปอะนะอ่าจะมีแตกสีโป๊นะแล้วก็จะมีตรงประตูนี้นิดนึง นะครับเนี่ย แต่รถใช้งานนะคุณผู้ชม นะครับมันก็มีบ้างนะฮะแหมมันเป็นรถกระบะด้วยนะครับนี่นี่เดิมนะ ไม่ใช่ว่าเข้าแบบ จนแบบตัวงอเลยอะไรก็ไม่ใช่นะครับนี่เดี๋ยวนี้ดูใต้นี่ กระทรวงกระซีสวยหมดนี่ ใช่ไหมตรงเนี้ยดูรู้นะประเมินได้เลยว่าน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ <laughs> อ่ะโอเคนะนี่พยงภายในนี่ไมล์สี่แสนห้านะครับแต่รถมันขนาดนี้แล้วไม่ต้องดูเลขไมล์หรอกจะสามสิบปีแล้วใครมาดูไมล์ก็บ้าแล้ว นะฮะนี่ดูเบาะเบอร์ไม่มีขาดนะ โอ้โห นี่เบาะแคปเบาะเคิร์ฟ แอร์เย็นนะแต่เย็นไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ติดแค่สองเบอร์ด้วยเบอร์หนึ่งไม่ติดติดเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เงียบ <laughs> เอาแต่เครื่องติดง่ายเอาเดี๋ยว ติดให้ดูเลย เห็นไหม เครื่องติดง่าย โอ้โห นี่ บานพับวงกบพวกนี้ไม่มีผุนะเดี๋ยวไปเจอหลายๆคันนะผุผุเยอะเลยนะครับนี่ นี่เดิมสนิทเลยนะคุณผู้ชม เห็นไหมแผงประตูแผงประตูก็ไม่มีขาดไม่เฟิกอ่ะใช้ได้ กุญแจนี่ให้ไปสามดอกเลยนะครับโหไม่รู้จะเยอะไปไหน นะฮะแล้วก็จะมีนี่ ฝาโปร่งเห็นไหมเนี่ย โป๊หนาเห็นไหมเนี่ยตรงนู้นก็เหมือนกันนะครับน่าจะเกิดจากการนั้นแหละคือรถไม่เคยอุบัติเหตุนะ นะครับนี่ ครับ ใช้ได้ใช้ได้คุณผู้ชมครับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยถ้าไม่คิดอะไรนะซื้อไปขนหญ้าขนฟางแถวลาดลีอะไรเงี้ยนะซื้อ ขนไม้เลย ได้หมดเลยนะครับอย่าไปเอาพวกวีโก้รถคันละสองสามแสนไปขนมันก็เสียดายรถนะครับเอาแบบนี้นี่เข้าป่าเจอก้านกระถินเงี้ยมีรอยจะได้ไม่ต้องไปเสียดายมัน นะครับ อ่าต้องแบบนี้นะ นะครับฝาก เอฟ ซี BigChorn คันนี้ช่วงล่างดีด้วยเออลืมบอกเลย ช่วงล่างนี้ไม่มีออดไม่มีแอดนะครับนะยางหนุนกุ้งยางหนุนกุ้งนี่ ใหม่เลยนะครับนี่เบาะเบอร์โอ้โห โอ้โหเฮ้ยเบาะดีว่ะขายถูกไปวะ <laughs> นี่ดูวิทยุเป็นไงแหมเทิร์นให้มาเลยสองชั้นแหมชั้นเดียวกลัวเสียงไม่ดีอันนี้เรารวมพลังกันนะรวมพลังวิทยุเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย มันมีที่วางแก้วด้วยโอ้โห ไม่ธรรมดานะนี่เบรกมือเบรกมือมีหมดนะครับนี่ น้ำมันเครื่องที่ถ่ายมาเดือนเก้านี่เองน้ำมันเครื่องใสด้วยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปชักก้านให้ดูอีกทีนึงนะครับ นี่คัสซีดี คัสซีสวยโอ้โห ดูดูใต้ท้องนี่ดิ เจออย่างเงี้ยโคตรชอบเลยอ้าวโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องกันเลยฮะ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าหน้าตานี่เดิมสนิทเลย นะครับนี่ดูนะฮะ เม็ดอาร์คนี่ มันยังมันก็มีบ้างนะมีคูดมีเคิร์ดมีเคาะบ้างนะครับแต่ว่าไม่ถึงขนาดแบบหนักหนาสาหัสเลยดูก็รู้แล้วเนี่ยเม็ดอาร์คยังอยู่อ่ะคุณผู้ชมเนี่ย ให้ดูดีถึงขนาดมีพ่นสีทับไปบ้างนะนี่ตัวเลขคันหน้าเป็นไงโอ้โหหลุมนี่ คมจนบาดมือเลยคุณผู้ชม <laughs> เอฟ ซี BigChorn นี่มึงเวอร์จริงๆนะฮะนี่ดูโหโอ้โห เดิมสนิทคุณผู้ชมครับ นี่ดูดูมอกอะไรนี่ชัดเจ๋วนะฮะ ห้องเครื่องนี่แห้งลิ้นเลียได้เลยนะครับคำตรงคำเตือนครบหมด นะฮะนี่ ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูด้วยคุณผู้ชมครับ ตามจริงเปิดได้เลยป่าวะไม่ไม่กล้าเดี๋ยวหน้าแหกมือมีมือเดียวด้วยมือจับโทรศัพท์นี่ฮะน้ำมันเครื่องสายกิ๊ก นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณผู้ชมนะ สายกิ๊กคุณผู้ชม ก็มีดำมั่งเล็กน้อยนะแต่ว่าใสถือว่าใสในระดับรถสามสิบปีเนี่ยใช้ได้เลยนะครับพวงมาลัย power นะครับยกนุ่มๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวมาติดเครื่องกันนะเดี๋ยวมาดูก้านน้ำมันเครื่องแล้วผมจะเบิ้ลให้ดูด้วยนะครับแล้วก็เอ่อตรงนี้ไอเลยไม่มีเลยนะครับจะมีกดแรงๆอ่ะจะมีออกเอ่อเอ่อท่อนะฮะนะยางตีนวาล์วอ่ะเดี๋ยวไปดูกันฮะ อ่าคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาลองติดเครื่องกันนะครับเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชมตัดใจซื้อเองนะอันนี้ผมรายงานตรงนะครับคุณผู้ชมมาไม่เสียเวลาแน่นอนนะครับก็ตัดใจซื้อเอานะครับรถมันก็ตามสภาพมันบ้างนะครับแต่ว่าผมรายงานตรงเลยคุณผู้ชมไม่เสียเวลาค่าเดินทางแน่นะครับก็คือปรึกษากับที่บ้านเรียบร้อย จะปรึกษาเมียปรึกษาแม่ปรึกษาญาติปรึกษาพี่ปรึกษาเพื่อนให้เรียบร้อยนะครับ อ่านะฮะเพราะว่าเอ่อบางคนเนี่ยมาดูรถนะครับแล้วก็แบบ คือผมไม่อยากให้เสียเวลานะทั้งสองฝ่ายนะครับคือตัดตัดสินใจมาให้เรียบร้อยถ้าดูแล้วก็ชอบถ้าไม่ชอบก็ก็แยกย้ายได้เลย นะ นะมาตอนนี้ติดเครื่องแล้ว เป็นยังไงฮะ ไม่ไอเลยเดี๋ยวจะเบิ้ลด้วย เห็นไหมฮะ นะครับนี่นี่นี่จะจะมีไอขาวๆหน่อย นะครับถ้ากดแรงๆนะ นะคุณผู้ชมครับ ก็ตรงเนี้ยก็มีคนบอกผมมาแล้วว่าให้ลองใส่หัวเชื้อหนืดๆดูนะครับให้มันแบบไม่ไหลลงมาที่ห้องเผาไหม้แต่ผมไม่ใส่เราก็ขายแบบนี้เลยนะฮะเอาคุณผู้ชมมี วิธีการอะไรอย่างเงี้ยก็ตามโบราณเนี่ยคนสิบล้อเขาบอกเขาใช้เยอะอะไรใส่หัวเชื้อเหนียวเหนียวอะนะอ้าวโอเคครับเดี๋ยวมาสรุปกันนะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปิดที่ดู นะครับนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเปิดเรียบร้อยแล้วโอ้โห นิ่ง ไม่ฟอน น้ำยาโตโยต้าซะด้วย นะฮะอ้าวโอเคครับเดี๋ยวมาสรุปกัน จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวคันนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าสนใจนะครับก็โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับดูรถได้ที่อ้อมใหญ่ปาร์คหรือว่าบิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับส่งได้ทุกจังหวัดเลยนะครับราคานี้เดี๋ยวลดช่วยค่าน้ำมันไป นะฮะก็รับแลก turn ด้วยนะเออมีรถเก๋งเก่าๆอยากจะมา turn เอารถกระบะไปใช้งานนะครับขนของรับจ้างอะไรเงี้ยก็ได้นะนะถ้ารถเก๋งไม่ค่อยได้ใช้ก็เอากระบะไปติดบ้านไว้นะครับ ขนของขนนู่นขนนี่ขนนั่นเนี่ยรถมันราคาไม่แพงนะ เวลา ไปขนอะไรเนี่ยแล้วมันแบบ ไม่ต้องกลัวกระบะเสียหรือว่าต้องไม่ต้องกลัวรถช้ำนะครับเพราะว่ารถราคานี้นะ นะครับอันนี้ไม่ได้ดูถูกรถนะแต่ว่ามันตามปีนะครับรถมันถูกแล้วนะครับตอนนี้ นะครับจะไปหาสภาพดีๆหน่อยตัวโป่งหน้าโป่งหลังก็เจ็ดแปดหมื่น นะฮะเพื่ออะไรล่ะใช่ไหมเราก็ไปซื้อรถใหม่เลยดีกว่านะไปเล่นไทเกอร์ไปเลยนะแต่อันนี้เอาไว้บรรทุกนะ นะครับอ้าวโอเคครับก็ ก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับตัดสินใจกันนะครับปรึกษาที่บ้านเรียบร้อยนะครับถ้าอยากหารถกระบะไว้ใช้งานนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะก็จะมียางตีนวาล์วนะไปเปลี่ยนไม่กี่บาทหรอกคุณผู้ชมโอ้หลักพันนะครับแต่ไม่ต้องทำก็ขับได้อะนะคุณผู้ชมครับขับได้ปกติเลยนะครับมันออกไม่ได้เยอะไม่ออกตลอดเวลาเหมือนแหวนอะไรอย่างเงี้ยหลวมครับรถไม่มีกำลังอัดอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับอ้าวโอเคครับวันนี้BigChornรถบ้านก็ต้องขอตัวลาไปเลยครับฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe เอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวตรงนี้จะมีรถมาเยอะเลยนะมีทั้ง Vios นิสสันมาร์ชนะครับเชฟครูซเชฟโซนิกบานตะไทยเลยนะฮะก็กำเงินรอไว้เลยครับช่วงนี้ปีใหม่ด้วยนะก็คิดว่าเผื่อคุณผู้ชมหารถกลับบ้านนะผมก็เลยจัดจัดแล้วก็กำจัดจุดอ่อนให้เรียบร้อยให้หมดก่อนนะคุณผู้ชมจะได้ซื้อรถไปแล้วก็ใช้อย่างมีความสุขช่วงปีใหม่นะบางทีไม่ต้องไปเสียเวลารอรถเมล์รถทัวร์เนี่ยกลับบ้านอ่ะคนมันเยอะนะซื้อรถเสร็จปุ๊บหลังปีใหม่ขายก็ขาดทุนนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับดีกว่าไปนั่งรถทัวร์รถเมล์นะติดโควิดโควิดอะไรอย่างงี้อีกนะนะเสี่ยงเสี่ยงนะ <laughs> แหมBigChornก็ พูดจูงใจแต่มันเป็นความจริงนะนะครับก็ขับรถไปเองกลับบ้านเนี่ยต่างจังหวัดมันสบายกว่าอยากแวะไหนก็แวะปวดเยี่ยวก็แวะได้เลยนะครับไปนั่งรถทัวร์รถอะไรเงี้ยมันต้องรอ รอจนถึงอะนั่งยาวเมื่อยโอ้ นั่งรถทัวร์ทีสิบชั่วโมงเงี้ยไหวเหรอนะครับอ้าวโอเคครับผมวันนี้BigChornรถบ้านต้องขอตัวลาไปเลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะโอเคครับสวัสดีครับ